สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ วันนี้เป็นเรื่องด่วนของชาวราศีเมถุน เรามาดูกันสิว่าเรื่องด่วนที่คุณจะต้องรู้ตอนนี้ก่อนที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกสามวัน ขอพลังงานชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ เรื่องด่วนของคุณในอีกสามวันนี้คืออะไรคะ เรื่องด่วนของชาวราศีเมถุนสามวันนี้ เก้าไม้เท้าค่ะ เรื่องด่วน อู้ สิ่งที่ต้องระวัง สุขภาพ เน้นย้ำนะคะ ความคิดเยอะ ความคิดมากนะคะ อะไรที่ต้องอดใจรอ อะไรที่ต้องแบกรับ ความเหนื่อยล้า ความท้อ ความเสียใจ ความเจ็บปวด ความวิตกกังวล ความเครียดนะคะ เรื่อง เรื่องทุกอย่างเลยอะค่ะ รอบตัวเขาเรียกว่าต้องหาบางอย่างที่ต้องผ่อนคลายกับตัวเอง การปล่อยวางนะ สุขภาพละเลยไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิต สุขภาพใจ แล้วก็การไม่ออกกำลังกายนะคะ อย่าลืมที่จะออกกำลังกายใส่ใจการทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ ตัดน้ำตาลลดน้ำตาลลง การวิ่งออกกำลังกายเพื่อให้เลือดสูบฉีดหัวใจนะคะ แล้วก็การดูแลหัวใจของตัวเองนะคะ การปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกบางอย่าง ความเครียด ความวิตกกังวล ความเครียดเนี่ย เครียดทำให้ระบบภายในมันแปรปรวนนะคะ มันพังแปรปรวนไปหมด มันก็จะพอพังแปรปรวนไปหมดแล้ว มันก็ออกเป็นกล้ามเนื้ออักเสบร่างกายตรงนู้นตรงนี้เจ็บป่วยอักเสบขึ้น เกิดการฟ้องออกมาภายนอกนะคะ หรือว่าภายในที่เราไม่ ไม่รู้สึกไม่รู้ตัวก็เป็นได้เช่นกัน แล้วก็อะไรที่มันสะสมนานๆนะคะ มันก็ทำให้เกิดการที่เป็นจุดบอดสิ่งสิ่งนั้นได้ อันนี้ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ ใส่ใจเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องด่วนของชาวราศีเมถุนในสามวันนี้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหวหวั่นไหวนะคะ The Moon นะคะ เกิดขึ้นสี่ไม้เท้า อาจจะรู้สึกหวั่นไหวเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง มีอารมณ์ความอ่อนไหวหวั่นไหว ซิกเซนส์บางสิ่งบางอย่างกำลังทำงาน อารมณ์ดิ่งดาว อึดอัด ไม่สบายใจ ไม่สบายกาย สี่ไม้เท้า Four of Wands จงหาความสุข ความสนุกสนาน ความรื่นเริงให้กับตัวเอง ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เดินทางไปไหน คุณอยู่เดิมๆที่เดิมๆ คุณก็อาจจะต้องหากิจกรรม enjoy ให้กับตัวเองได้แล้ว หรือคุณกำลังรู้สึกอึดอัดอะไร อยากที่จะตัดสินใจทำอะไร อยากที่จะเริ่มต้นทำอะไร อยากที่จะวางแผนอะไร คุณก็ทำได้เลยเช่นกัน วางแผนดีๆ อยากทำงานงานใหม่ อยากจะมีจ็อบใหม่ จะมองหางานเสริม หางานใหม่ยังไง ไม่มองหางานไม่เริ่มค้นหาก็ไม่เจอสิ่งนั้น นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก แต่ความสนุกสนานความรื่นเริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็เกิดขึ้นเช่นกันนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าได้ enjoy กับเพื่อนช่วงนี้ ได้มีอยู่ๆมีอารมณ์เรื่องของความไม่สบายใจเกิดขึ้น ทั้งมวล แต่อยู่ๆก็มีเพื่อนนัดเดทนัดเจอนัดพบนะคะ หรือว่าได้ไปออกงานปาร์ตี้บ่อยๆในช่วงนี้ หรือว่าแบบเหนื่อยล้ากับการทำงาน เหนื่อยล้ากับสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ เหนื่อย เหนื่อยล้ากับงานที่จะทำกิจการที่ทำธุรกิจที่ทำนะคะ แต่ว่า ผลที่ที่ทำนั้นนะคะ การลงทุนนั้นมัน success มันประสบความสำเร็จนั่นเอง เช่นกะจะคิดหนักกับโปรเจกต์เหลือเกิน ทุ่มเทกับโปรเจกต์มันจะผ่านไม่ผ่าน มันจะได้ไม่ได้นะ กับงานนั้น job นั้น อยู่ๆมันก็ได้รับสิ่งดีๆค่ะ Four of Wands ได้รับการเฉลิมฉลองประสบความสำเร็จชัยชนะในเรื่องของงานเกิดขึ้น เรื่องของธุรกิจเกิดขึ้นนะคะ เรื่องด่วนของชาวราศีเมถุนนะคะ ได้พบเจอพบรักได้ออกเดทนะกับใครบางคนนะคะ บางท่านหัวใจอาจจะกระปี้กระเป๋าที่จะได้ออกเดทกับใครใหม่ๆอยู่นะคะ มีเกณฑ์ได้ออกเดทได้พบเจอได้พบรักหรือว่าได้รับการ offer ได้รับ โบนัส ได้รับของขวัญได้รับการ offer จากใครบางคนนะคะ หรือว่าได้รับการเซอร์ไพรส์เรื่อง Birthday Happy Birthday นะคะ เมราศีเมถุนเนาะ ใครที่เกิดชาวราศีเมถุนก็ Happy Birthday ด้วยมีโอกาสได้รับการ offer ได้รับของขวัญ ได้รับสิ่งวิเศษ ได้มีโชค เรื่องของการให้หรือว่าการ support จากใครบางคนนะคะ หรือว่าการได้พบเจอพบรัก การได้สละโสด การได้แต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าการรอคอยหัวใจที่จะได้ออกเดทกับใครบางคนที่รอคอยมานานแสนนาน ชาวราศีเมถุนคุณมีเกณฑ์ที่ได้พบเจอกับ หนุ่มสาวนะคะที่เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ทำงานทำธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง เป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่มีพลัง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่น แต่งตัวที่โดดเด่น มีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นนะคะ แล้วเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวเอง มีความสุขในตัวเอง และเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถมากๆ เก่งในการทำงาน เก่งในการพูดการจา เก่งในเรื่องของธุรกิจ เรียกว่าเก่งจริงๆนะคะ เจอคนที่เก่งจริงๆ เก่งจนคุณต้องรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะเอาชนะหัวใจเธอคนนั้นคนนั้นได้อย่างไร อะไรประมาณนี้เลยนะคะ และในเรื่องของธุรกิจการงานก็โดดเด่นเช่นกัน ทำงานได้เงินก็เข้ามา มีเงินไหลเข้ามาในช่วงนี้ มีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋า มีเงินไหลมาเทมา หรือคุณอยากที่จะทำงานเพิ่มจ็อบเพิ่มเสริม อย่างนี้ก็ได้เช่นกัน หรือถ้าคุณจะไปเสี่ยง เสี่ยงโชค ก็ระวังด้วย การความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงนะคะ มีได้มีเสีย เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คุณจะต้องอย่างความรู้สึกของตัวเองแล้วว่าคุณจะเสี่ยงในทิศทางไหนที่มันสร้างเงินได้มากกว่านะคะ อยากมีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋าแบบนี้ success เรื่องของการเงินขณะนี้ คุณอาจจะต้องลงทุนเรื่องของการเงิน เช่นเอาเงินไปต่อยอดทำอะไรบางอย่างนะคะ ต่อยอดนี้ไม่ใช่ระยะสั้นๆ อาจจะต่อยอดระยะยาวด้วยเช่นกันนะคะ The Sun เกิดขึ้นค่ะ ความสุขนะ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะได้งานใหม่ ได้รับสิ่งใหม่ๆ อย่างที่ใจต้องการแล้วก็รอคอย การปลูกต้นรัก การเพาะ ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นไปอย่างธรรมชาติ Soul Connection ใครบางคนที่กำลังได้หวนกลับมาหากันอีกครั้งนั่นเองค่ะ บางทีบางครั้งจังหวะเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ timing เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตอนนี้ ทำงานหนักหน่วงมากเลยเพื่องานเพื่อธุรกิจที่จะ success แล้วก็แต่ก็ต้อง balance ตัวเองให้ดีเช่นกันนะคะ ทำงานหนักทำงานเยอะ ทำให้ร่างกายใช้งานเยอะเหมือนกัน แล้วก็ไม่ว่ากิจมันอาจจะมีกิจกรรมใหม่ๆที่ทำให้คุณเซอร์ไพรส์ก็ได้เช่นกัน เช่น การได้นัดเจอกับใครบางคน หรือว่าการได้รับข้อความ การได้รับการติดต่อ การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำงานใหม่ๆ การได้โยกย้ายสู่ในทิศทางใหม่ โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โยกย้ายสู่สิ่งที่ดีกว่า การโยกย้ายในทิศทางนี้ โยกย้ายเป็นไปในทางที่ดีค่ะ เพราะว่า The Wheel of Fortune เกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่าโชคชะตาพลิกผันคุณแล้วราศีเมถุน หยิบจับอะไรกำลังที่จะเป็นเงินเป็นทองเป็นงานเข้ามา เป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาดีๆเข้ามา อยู่ๆก็มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ผู้ใหญ่ให้โอกาสให้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ได้โปรเจกต์งานที่ใหญ่ขึ้น อาจจะได้งานได้ธุรกิจการต่อเติมการขยับขยายเกิดขึ้น ทำให้รู้สึกว่ามันมันเป็นเกาะเป็นกำหรือว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องอะไรบังเอิญที่รู้สึกว่า มันจะได้ทำ แต่มันได้คิดมาแล้วทำมาแล้ว แล้วก็วางแผนมาแล้ว อยู่ๆมันเป็นจังหวะที่มันกำลังเติบโตแล้วมันกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือไกด์ในสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะต้องรู้ แต่บางอย่างก็ต้องอดใจรออดใจเข้มแข็งไว้ให้ได้กับสิ่งนั้น เขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานในเรื่องราวของความรักก็เช่นกันนะคะ บางท่านมันอาจจะถึงรอคอยจังหวะที่จะได้แบบ ได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ ได้เซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ได้มีลูกมีบุตรนะคะ ของชาวราศีเมถุนนั่นเอง หรือว่าการได้แบบอดใจรอทุกเรื่องจริงๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก แล้วก็โอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาบอกเลยว่าเป็นเป็นไกด์ที่ที่ดีมากๆเลย นี่คือต้องรู้ก่อนที่กำลังจะเกิดขึ้นและใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นด้วย ความหนักเหนื่อย ประสบการณ์ สิ่งที่ผ่านมาบางอย่างเก่าๆนะคะ มันอาจจะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง เพื่อให้คุณได้คิดได้ไตร่ตรองได้ทบทวน หรือเกิดขึ้นซ้ำอีก อะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นกับคุณ หรืออะไรที่เกิดขึ้นแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีกก็ได้ เพราะฉะนั้นบางอย่างที่ต้องฝืนให้ได้ ตัดให้ได้ จบให้ได้ เช่นกัน กับความรักเช่นกัน ถ้ารู้สึกว่าอะไรเก่าๆหวนกลับมาแล้วมันรู้สึกเป็นไปไม่ได้ มันเป็น toxic ของความรัก คุณจะต้องฝืนให้ได้ ตัดใจให้ได้ คุณเป็นโสดให้ได้ แล้วคุณจะเจอความรักที่ดีกว่า ที่เป็นคนที่เข้ามาฟื้นฟูนะคะ ฮีลใจซึ่งกันและกัน ที่เป็นคู่แท้จริงๆ ที่ไม่ใช่ความรักที่เป็น toxic หรือว่าประเด็น เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นโอกาสใหม่ๆจริงๆที่คุณกับเขาที่ได้เจอกัน เพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองค่ะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็น The Sun แบบนี้นะคะ The Sun ที่เปิดโอกาสให้ทุกอย่างเข้ามา ลื่นไหลเข้ามานะ ทั้งโอกาสดีๆ ทั้งโชคดีๆ โชคลาภดีๆเข้ามา และก็คนดีๆ กัลยาณมิตรดีๆเข้ามา เพื่อที่คุณจะได้เป็นคนที่มีอิสรภาพทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพเรื่องของการเงินที่กำลังเติบโต อิสรภาพเรื่องของ connection ต่างๆ นานา อิสรภาพเรื่องของการงานชีวิตที่เป็น The Wheel of Fortune ขณะนี้นะคะ ที่คุณอยู่เหนือ อยู่เหนือแรงดึงดูด อยู่เหนือธรรมชาติ อยู่เหนือกาลเวลาของตัวเองนะคะ กาลเวลาของตัวเองสำคัญมากๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งสิ่งนั้น คุณดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นได้ The Empress ค่ะ จักรพรรดิ จักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่ เลอค่างดงามมากๆ อยากแต่งงานสร้างครอบครัว อยากมีลูกมีบุตรนะคะ ดีมากๆเลย คุณจะได้เจอใครที่เป็นแม่ศรีเรือน เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะคะ ที่ที่มีความรับผิดชอบ สร้างเนื้อสร้างตัวบริกัน เป็นคู่ชีวิตกัน หรือว่าการได้แบบเหมือนกับว่าถึงเวลา เมื่อถึงเวลาจังหวะชีวิต ได้ถูกขอแต่งงานสร้างครอบครัว ก็กลายเป็นว่ามีลูกเลยนะคะ มีลูกเลยแล้วเป็น เป็นลูกหรือว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมบารมีกันและกัน ยิ่งมีลูกก็ยิ่งส่งเสริมให้ ให้ชีวิตคู่มันเฟื่องฟูมากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเข้ามาเป็น บุตรที่ส่งเสริมพ่อแม่อะไรแบบนี้นะคะ เป็นลูก ลูก ลูกที่เกิดมามีบุญบารมีมากๆแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีการเติบโตในวันข้างหน้า การเติบโตอาชีพการงานในวันข้างหน้าจริงๆ แล้วก็ได้คุณอาจจะได้พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือว่าเป็นคนที่สักเซสประสบความสำเร็จแล้วเข้ามาในชีวิต หรือว่าเป็นคนต่างชาติก็ได้เช่นกันนะคะ แดนไกลทางไกล โชคชะตาลิขิต เพราะว่าคุณกำลังดึงดูด แล้วก็ลิขิตโชคชะตาของตัวเองนะคะ ทีนี้เรามาดูคำตอบค่ะ เกิดอะไรขึ้น Communicate clearly การสื่อสารอะไรก็ตามแต่ถ้ามันติดขัดค่ะ เดี๋ยวมันจะได้รับคำตอบนะคะ Let's go ค่ะ เดินหน้าไปต่อเลย สิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวังนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทุกอย่างที่จะมีหนทางที่ดีกว่า เพราะ compromise การประนีประนอม การพูดคุย การเจรจากำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรหรือว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ใจเย็นๆไว้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องอดใจรอกับบางสิ่งบางอย่างที่ยังมาไม่ถึง แต่อะไรที่มันกำลังจะถึงแล้ว หรือว่าอะไรที่ต้องทำตอนนี้คุณทำได้เลย เพราะตอนนี้คุณรู้แล้วนะคะ ว่าคุณจะ success ประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณต้องการ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ